ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำคลิปนั้นก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพยายามที่จะสอนอย่างละเอียดที่สุดนะครับ ผมว่าไม่มีเวลาด้วยนะ อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงแทรกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนทุกท่านนะ ซึ่งเรามาทำความเข้าใจกับ litematica คืออะไรนะครับผม litematica ก็คือ อ่าเหมือนเป็น texture pack หนึ่งที่มันเป็นโครงสร้างของบ้านนะ เวลาที่เราจะสร้างเราอะไรแบบนี้นะ มันก็จะเป็นโครงขึ้นมาตามที่เรากำหนดว่าเราจะให้มันแสดงอะไร ผมก็มีอะไรที่อยากจะเตือนก่อนที่จะเริ่มทำนะครับ คือฟังคลิปนี้ให้ละเอียดนะ ผมอาจจะสอนไม่ละเอียดมากนะครับ เพราะว่ารีบด้วยนะนะครับผมเริ่มจากแรกเลยนะ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ตามคำสั่งนี้นะครับ เพื่อเสียบล็อกโครงสร้างมานะ นี่นะครับ ตามคำสั่งที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอเลยนะครับผมนี่มันก็จะเป็นโครงสร้างนะครับ ผมเป็นบล็อกที่เราจะเป็นต้องใช้นะครับ ผมนี่กดไปเลยนะ จะได้บล็อกหน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมแล้วก็หาเลือกสิ่งก่อสร้างที่ทุกคนอยากจะทำ litematica นะ โครงสร้างที่ทุกคนเลือกนะครับ นี่แล้วก็ดูตาม เส้นของบล็อกด้วยนะ นี่แล้วก็ใส่ x y z ความสูงความยาวความกว้างของ สิ่งก่อสร้างที่เราจะทำนะครับทุกคน ซึ่งขั้นตอนนะครับ ผมจะไม่สอนนะขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ไปหาดูกันเองแล้วกันนะเนื่องจากเสร็จได้แล้วก็ดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูนะว่ามัน ถูกหรือเปล่านะ ตามที่เรากำหนดนะครับผมเส้นสีเขียวนะครับผม ไม่มีตัดตรงไหนนะเวลาเราคัดลอกถ้ามันตัดมันจะหายไปนะ อ่า ถ้าไม่ได้แล้วก็ ให้คนกลับไปนะครับผมไปที่บล็อกที่เราวางตอนแรกนะบล็อกที่เราจะ copy ทำเม litematic นะครับผม litematica นะ นี่นะครับผม ก็ใส่ชื่อไปเลยนะ ผมก็จะตั้งเป็นอ่า อ่าภาษาไทยแป๊บนึง ผมก็จะตั้งเป็นอ่า ผมก็จะตั้งชื่อบ้านว่า เอฟ ดี เอช ละกันนะ นี่นะครับ หลังจากที่ได้แล้วก็ ให้ทุกคนนะครับ ไปกดเซฟนะครับแล้วก็กดส่งโลกออกนะครับ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวนี้นะ ขั้นแรกทุกคนก็ต้องลง texture pack นี้ก่อน ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปให้ทุกคนไปโหลดไซต์กันนะครับผมเนี่ย จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมก็ให้กดเพิ่มไปเลยนะ กดแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับผมก็จะมีแล้วนะ หลังจากที่มีแล้วก็กดอ่าส่งไปแล้วมันก็จะเด้งมาหน้าแบบนี้ใช่ไหม นะครับทุกคน นี่ มันจะเข้ามาหน้าไหน ทุกคนจำได้ก็เซฟไปเลยนะ แต่สำหรับคนที่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ให้ทุกคนกดนะ กดออกมาเลยนะครับผมหรือว่ากดสามขีดนะ แล้วก็กดไปที่โทรศัพท์ของเรานะ นี่นะครับผมก็ให้กดสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับผมนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่ กดโฟลเดอร์นะ โฟลเดอร์ไม่ใช่โฟลเดอร์นะครับผมแล้วก็ตั้งชื่อนะผมจะตั้งตามชื่อ map เลยนะ F F D H นะครับผม แล้วกดวางนะ ก็ให้เรามากดบันทึกนะครับผมมันก็จะอยู่ตรงที่โฟลเดอร์ของเราแล้วนะครับ ผมเป็น map ที่เราคัดลอกนะครับผม มันก็จะเด้งกลับเข้าเกมแบบนี้นะครับผม นี่นะครับเด้งแบบนี้แหละโอเคนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้เราก็แสดงว่าได้นะก็ให้เรากดออกจากเกมนะครับเรามาเข้า Discord ที่ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม นี่แล้วให้ทุกคนเลื่อนลงมาหาตรงคำว่าตรงนี้นะ นี่เลยนะครับผม นี่เขา Discord เลื่อนมานะ อ่า ขั้นตอนนี้อาจจะหน้าจอเล็กนิดหนึ่งนะ เพราะว่า เออ มัน มันไม่เต็มจอ ผมอยากปรับเป็นแนวนอนนะ จะอาจจะดูยากนะทุกคน แต่ให้ทุกคนพิมพ์ตามนี้เลยนะ ซี บี แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะครับผม H T R U นะครับผม C T นะครับผม ก็จะมีคนไซส์เยอะอยู่นะครับผม นี่หลังจากที่พิมพ์เสร็จแล้วให้ทุกคนมากด อ่า ตรงนี้นะ เห็นไหม จะมีตรงนี้กดเพิ่มไปนะครับผม มันจะมีรูปภาพ แต่เราจะไม่ได้เลือกรูปภาพนะ ให้เรากดไปที่คำว่าไฟล์นะทุกคน นี่มันจะเข้ามาตรงที่โฟลเดอร์ที่เราเซฟไปตอนแรกนะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ไม่มีนะ ให้ทุกคนกดออกนะครับผม กดตรงที่เครื่องของเรานะ นี่แล้วก็หาตรงที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างตอนตะกี้นะผมนี่กดเข้าไปนะ นี่แล้วก็กดเข้าไปเลย นี่ครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะรันอยู่นะ นี่หลังจากที่ได้แล้วก็จะขึ้นอย่างนี้ว่าได้แล้วกดส่งไปเลยนะ เราก็รอแค่แป๊บเดียวนะครับทุกคน นี่ จะแป๊บอ่า บอทก็จะส่งไฟล์ที่เราไปให้นะ แล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะทุกคนนะ นี่นะครับ กดดาวน์โหลดไปเลย หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม ก็มาดูว่าดาวน์โหลดเสร็จหรือเปล่านะ จากนั้นก็ให้ทุกคนเข้าแอปแตกไฟล์นะฮะ แอปแตกไฟล์ทุกคนจะใช้แอปอะไรก็ได้ที่ทุกคนถนัดนะ แต่ผมใส่ เอ อาร์ เอ็กซ์ ไฟล์นะ เอ้ย อาร์ เอช ไฟล์ เออ ก็เข้าไปนะครับผม ซึ่งผมเซฟไปตรงที่โฟลเดอร์ของมันนะ นี่ มันก็จะอยู่ตรงที่ดาวน์โหลดสำหรับใครที่เข้ามาไม่เห็นก็เลื่อนหาดูนะ นี่แต่ผมคัดลอกไว้ละ นี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ เห็นไหม ก็จะเป็นไฟล์ของเราก็กดแตะเข้าไปนะ มันก็จะเด้งเข้าเกมเลยนะครับผม อาจจะสอนไม่เข้าใจตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าให้คนกดเข้าเกมนะ เพย์นะ แป๊บหนึ่งนะครับ แลกอยู่นะ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่การแก้ไขแมปนะ เป็นโวของเราที่เราจะทำการวางนะครับผม นี่เป็นแบบนี้นะ กดเลื่อนมา Resource Pack นะครับผม กด My Pack นะครับผม นี่ก็จะเป็นชื่อ อ่า ของบ้านเราเลยนะ เอฟ ดี เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะ เรามาดูกันนะทุกคน อ่า หลังจากที่ได้แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ กดเข้าไปที่ อ่า เสกหุ่นนะครับผม อาร์มแตนหรือเปล่าเขาเรียกจำไม่ได้นะ อาร์มอะไรนะครับ หาที่โล่งๆนะ หรือหาที่ที่คุณจะสร้างบ้านใส่นะ นี่ อ่า อาจจะสูงนิดหนึ่งนะ ผมขอย้ายก่อน อืม นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเป็นโครงแบบนี้เหมือนบ้านที่เราคัดลอกไว้หรือ copy ไว้นะครับ นี่นะครับผมก็ทุบออกเลยนะ ตรงไหนที่มันไม่มีนะครับผมก็จะเป็นบล็อกของมันเด้งขึ้นมาให้เรานะ เห็นไหม นี่แล้วก็ต้องทุบนะ แล้วก็วางตามที่เราโครงสร้างไว้เลยนะ เราจะสร้างเราก็สร้างหรืออยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่นะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ เวลาเราวางบล็อกก็จะประมาณนี้นะ นี่นะครับทุกคน ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยที่ผมสอนมาอาจจะไม่เข้าใจบ้างนะครับ ถ้าคนที่ไม่เข้าใจก็สามารถติดต่อสอบถามผมมาที่ ไอ จี ได้เลยนะครับผม ได้พร้อมให้การปรึกษานะครับผม ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเข้าใจวกไปวนมาแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนทุกท่าน เพราะคลิปนี้ขอเพียงแค่นี้แล้วผมต้องขอบคุณที่มาดู คลิปจนจบด้วยนะครับผมอาจจะมีอะไรบกพร่องก็ขอโทษขออภัยคลิปนี้ขอเพียงแค่นี้นะครับ